โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในการ The Film TV กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นเกมไหมครับ เอาชีวิตรอดใน EP ที่ 5 หรือ 4 นี่แหละ 4 หรือ 5 นี่แหละ ก็ยังจำไม่ได้นะครับ นะ ก็น่าจะเป็น part ที่ 4 นะ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรเล่นเอาเกมเอาชีวิตรอดกันนะครับ ก็นะผมเพิ่งสร้างเหล็กนะเพิ่งสร้างเสร็จ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะมีโกเลมตกลงมาไหม ดึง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  ที่ผมไม่ค่อยอัดวิดีโอเกมนะครับ ก็เพราะว่าผมกำลังสร้างฟาร์มเหล็กอยู่ครับ เพิ่งทำเสร็จก็ยังไม่มี นะครับ ก็วันนี้จะมาโอเคจะมาเล่นกันเลยครับ ถ้าเราจะไปเล่นเอาชีวิตรอดก็ขอสักประมาณอย่าลืมกระทืบไลค์ถึง500ไลค์นะครับ และกดติดตามและกดแชร์นะโอเคจะไปเล่นกันเลยครับ มา ติ๊กต็อกติ้งนองนิ่งนองเนี่ยนิ่งนิ่งนอง นี่ก็ทำฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟาร์มยังไม่โตเลย เดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มวัวกัน โอเค ดูสิ โอ้โห จะ5 โมงแล้ว นี่ก็เป็นฟาร์มวัวของผมนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็จะไป ตัดต้นไม้ก่อนเลย นัดแรกนะครับ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ เพิ่งเคยได้ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ บ้าไปแล้ว นะครับ โอเค รอแป๊บนึงกำลังขุดนะครับ วันศุกร์ใครหยุดมั่ง ถ้าหยุดก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ วันศุกร์ นะ ช่วยกันคอมเมนต์ ดูที่นอนดิโอ้ยเค มันมีชุดก่อนแต่เมื่อไหร่วะ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจแล้ว มีชุดก่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค แล้วตอนขอใส่ชุดเกราะก่อนว่ามีชุดเกราะก็ใส่ชุดเกราะไปเลย จะได้จุดเรื่องแล้วกัน อดีลุงหมูไม่เจอกันนานนะครับ โหมันติดรักใครเนี่ยไม่อยากจะเชื่อมันติดรัก มันติดรักผมได้ไงเนี่ยไม่น่านะ วันนี้จะไป ขุดนะครับเป็นใต้ดินเป็นขุดใต้ดิน โหกูกองไหนวะ กองนี้ปะ แน่มีการซ่อนตัว เอาไปเลย มืดๆอย่างนี้ไม่น่าจะออกไปได้ ต้อง นอนก่อนนะครับ โอเคจะไปกันเลยเราไปขุดดินตรงไหนดี เอาซะให้มันตรงนี้กันเลย โอเค ปั๊บปั๊บเอา นะครับ มันลืมที่ขุดได้ไงวะอยากจะรู้ ว่ามันลืมที่ขุดได้ไง สงสัยต้องให้ผมเพื่อนผมมาเล่นไหมครับ ที่ขุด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 อ๋ออยู่นี่เองเพื่อนยาเอ้ยเพื่อนยา โอเค มาขุดเลย ติ้งนอง ติ้งนอง ขุดไปเถอะมันไม่เป็นไรหรอก เนาะ โอเคมีเสียงกลขออภัยด้วยนะครับ แบบเสียงพัดลมเสียงหมาเห่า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 คนผมบอกเลยหมาเห่า นะฮะ โอเค ติ๊กต๊อกติ๊กน้องนิ่งน้องตรงนี้ก็จะทำเป็น ที่หีบเก็บสมบัติกันนะครับ สมบัติหีบเก็บสมบัติโอ้โหมีหีบเก็บ มีหีบเก็บสมบัติด้วย นี่มันปัญญาอ่อนเนี่ย โอเคลงมาแค่นี้แล้วก็จะมาขุดกันก่อนนะครับ โอ้โหเจอเหล็กเว้ยเจอเหล็ก ขุดไปเลยอย่างนี้อันจุดนี้ก็ต้องขุดโอ้ยเรามาที่ดีครับเจอเหล็กเฉยเลย โอ้สงสัยมาที่ดีนะเนี่ย ขุดเสร็จแล้วเจอเหล็กด้วย ง้อมันจะบ้าเลยทำแบบนี้วะ นะคะ นะคะนะครับ หมาเห่าหมาเห่าโอ้ยแย่ เดิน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 นะเนาะเดินเดินเนาะ โอเคครับ ฟับฟับฟับ ช่วงนี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft นะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ ดีแล้วตอนนี้ดีกำลังดีกำลังดังมากเลยเนี่ยโว้ย ไม่เป็นไรที่ห่วย โอเคเดี๋ยวเราจะขุดไว้แค่นี้ก่อน แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม โอ้ยเปื่อนมือ เปื่อนมือไปว่าอะไรวะ เพื่อนก็งงไหม เดี๋ยวขอเอาลงเอาเหล็กไปเก็บ ต้องเอาไปเผาต้องเดี๋ยว น้องหมูออกไม่ได้น้องหมูเป็นคนอย่างเงี้ยน้องหมูออกไม่ได้แล้ว เดาผมแม่งลืม อะไรวะ เตาเผาแม่งลืมได้ไง ที่ชุดเตาเผาโอเคขอบคุณพระเจ้า เจ้าช่วยกล้วยทอด จะวางนี่กัน โอเคเสร็จ โอ้โหชีวิต ทำไมยากเย็นขนาดนั้น คน มันจะได้เหล็กมานะครับ ต้องเอาไม้ไปเผา เอาไม้ไป เพื่อนๆ ก็ทำการเผาเลยอ่ะ นะครับ โอเค part นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คลิปนี้ก็แค่จะมาขุดดินแล้วก็มาเผาเหล็กนะครับ โอเคคลิปนี้จะมาเอ้ยไม่ใช่สิ ขอจบเพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ